โอเค หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทย ปิดเย็นเนาะ รีบทำไว้ก่อนเดี๋ยวลืมอีก <laughs> ขอโทษทีครับผม หุ้นไทยเย็นนะครับ วันที่ 29/07/64 นะ พีมีเด่นคือ 7 8 นะครับ เด่นบนนะ เด่นบน มี 7 8 นะครับ รูดได้ รูดได้คำได้ ไม่ใช่ <laughs> เราเล่น กันที่เลข 9 นะครับ เจาะคือ 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 นะครับ แล้วก็ ไม่ พี่ไม่ทำ3ตัวให้นะ เพราะว่า2ตัวบนส่วนมากคนจะเล่น2ตัวบนมากกว่า อ่ะ ต่อที่ 9 1 9 2 9 3 เดี๋ยวเน้นให้นะ 9 4 9 5 นะครับ เน้นที่ 9 7 เอ้ย 1 7 1 2 7 7 7 5 นะครับ แล้วก็ ส่วนชุด 9 เนี่ยจะเป็น 9 1 9 2 9 9 9 4 นะ ชุดวินของเขาก็คือ ชุดวินของไทยเย็นก็คือ 7 8 9 แล้วก็ 7 8 เอากัน 7 8 เอ้ย 7 9 แล้วก็ 2 4 นะ กันที่ ไม่แน่มันอาจจะมา 8 กับ 3 นะ บน นะครับ แต่ว่าขอให้เน้นที่ 7 9 2 4 ไว้ แล้วก็ระวังเบิ้ลด้วย ระวังเบิ้ลกันด้วยนะ สำหรับคนที่ได้แล้วควรเล่นเบาๆนะครับ พี่ไม่อยากให้แบบว่าทบหนักทบมากเกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเล่นได้แล้วก็ควรที่จะเล่นเบาๆเนาะ ไม่ควรเล่นหนักนะครับ พิมพ์ชอบที่สุดคือ 74 นะ 74 ตัวเดียวเลย เนาะ 7447 นะครับ แล้วก็ ไม่มีแล้ว มีแค่นี้แหละ หวยหุ้นไทยปิดเย็นนะครับ ขอให้โชคดีครับวันนี้ บ๊ายบาย